เรือ Betelgeuse เป็นเรือบรรทุกน้ำมันดิบขนาดใหญ่ บรรทุกน้ำมัน หนึ่งแสนสามหมื่น ตัน ออกจากตะวันออกกลาง มุ่งหน้าไปประเทศไอร์แลนด์ แต่เนื่องจากเรือมีขนาดใหญ่มาก ไม่สามารถเข้าคลองสุเอซได้ ก็ต้องวิ่งอ้อมแหลมกูดโฮปใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก สิบหก วัน จนมาถึงท่าวินดี้ไอแลนด์ ซึ่งเป็นท่าเรือที่มีลักษณะเป็นเกาะ และมีถังเก็บน้ำมันอยู่บนฝั่ง หลังจากเรือ Betelgeuse เทียบท่า ก็เริ่มทำสินค้า discharge น้ำมัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัน ใช้เวลาประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง ก็เป็น rate ปกติของเรือ จนสินค้าใกล้จะเสร็จเหลืออีก สี่หมื่น ตัน ต้นเรือก็เตรียมการออกเรือ สั่งการให้ barrage น้ำหรือปั๊มน้ำเข้าไปในถังเพื่อทำ condition เรือออก และเพื่อการทรงตัวของเรือ ต้นเรือก็สั่งให้ปั๊มน้ำในถังกลางลำจนเต็ม โดยที่ไม่รู้ว่าถังนี้ผุอยู่ น้ำหนักของน้ำกดลงตรงกลางเรือทำให้เรืองอ จนไอระเหยของน้ำมันในถังรั่วออกมา และเกิดติดไฟบนดาดฟ้าเรือ เกิดการระเบิดขึ้น น้ำมันในถังก็รั่วลงทะเลทำให้ไฟกระจายลงบนผิวน้ำและลามไปบนแพลตฟอร์มของท่าเรือ แม้จะเรียกเรือดับเพลิงมาช่วยก็สายเกินไป สักพักก็เกิดการระเบิดขึ้นอีกที่กลางลำทำให้เรือหักเป็นสองท่อน หลังจากไฟลุกไหม้อยู่ สิบสอง ชั่วโมงไฟก็ดับลง แต่กลุ่มควันยังกระจายบนท้องฟ้าไปอีก สอง อาทิตย์ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน เป็นคนประจำเรือ Betelgeuse สี่สิบเอ็ด คน และที่เหลือคนบนท่าเสียชีวิตอีก สิบ คน สรุปเนื่องจากเรือเป็นเรือบรรทุกน้ำมันดิบ มีไอระเหยจากน้ำมันถือว่าอันตรายที่สุด และนอกจากจะอันตรายต่อร่างกาย และยังเป็นก๊าซไวไฟติดไฟได้ ปัจจุบันเรือบรรทุกน้ำมันดิบจะมีระบบ Inert Gas System เพื่อป้องกันเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ส่วนเรือไทยที่วิ่งน้ำมันดิบบางจากศรีราชา ที่ลูกเรือขอบตาดำก็หวังว่าคงจะมีระบบนี้ ถ้าไม่มีก็เหมือนกับซื้อหวย ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องวันไหน ระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ซวยกับลูกเรือ